สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ
เดี๋ยวผมขอตีลาลูนไม้สองแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมตีแล้วนะ ตีละ ตีแล้วจะได้ไปนะครับ เหลือแค่ เออ เทใจให้ลาลูน เห <laughs> นื่อยหน่อยนะ ใช่ครับมันยืดหยุ่นแต่มันเหนื่อยหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขอตีสายนี้กันนะ ขอเคลียร์ทหารกันนะครับ ถือโอเค บ้านหลังนี้ ผมจะโยนมาแถวนี้นะ ถ้าจะให้สวยต้องโยนเข้าตรงเนี้ย ถ้าเกิดโยนเข้าตรงนี้จะได้อันนี้ด้วย ได้อันนี้ด้วย ได้อันนี้ด้วยนะครับ ได้ มีโอกาสได้ปราสาทแคนด้วยนะ ไป ลุยนะครับ ไปยาวๆเลยดีกว่าเนาะ ถ้าไปยาวๆเดี๋ยวต้องเก็บหนึ่งสองสาม อ๋อ เก็บฝั่งนู้น โอเค เดี๋ยวผมลองเช็คกัน ว่าเวลามันจะทันไหมเนี่ย อืบ ซุปบอลลูนมัน มันมีข้อดีข้อเสียคนละแบบครับ ถ้าเป็นซุปบอลลูนใช่ไหม มันจะยากช่วงท้ายๆครับ แต่ถ้าเป็นลาวาบอลลูนมันจะยากช่วงแรกครับ สลับกันนะ โอ้ โอเค หนึ่งสองสาม ลองดูว่าโยนไปทางไหน โอเค โคตรสวยเลย โยนไปตรงอยากที่อยากให้โยนไปเลยนะ หมดเลยนะ เกาะนู้น เออ ไปเลยนะครับ วีลงนี้ ลงทหาร ฟึบ หมีสอง โอเค โอ้ บ้านหลังนี้ผมน่าจะสามได้แล้วมั้ง น่าจะสามชัวร์ๆนะครับ เวรของกรรม สวัสดี ใช่ดิอัศนีนะ ไม่ได้เล่นสองวันนะบุ๊ก ช่วงนี้โคตรยุ่งเลยว่ะ ยุ่งจนไม่ได้เล่นสองวันอัศนีเฉยเลยนะ เซ็งเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ขึ้นมาใหม่ คิดไว้ว่าแบบนั้น อึบ โอเค โถมน้ำมันตรงนี้นะครับ เออ แล้วเราไปเล่นอัศนีแล้วดิ จากตำนานอยู่ดีๆแล้ว โอ้ยบ้าบอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ลาลูนผมได้ฝึกแล้วพอดีแหละ ได้ฝึกได้จับจังหวะพอดีนะ ผมจะยังไม่ใช้น้ำยาแช่แข็งแล้วกัน โอเค สายนี้ตีง่ายอยู่นะครับ มีแต่คนงานเยอะใช่ไหมช่วงเนี้ย ใช่ป่ะช่วงนี้น่าจะมีแต่คนงานเยอะนะช่วงก่อนปีใหม่นะ ผมไม่กดหัวใจด้วยอ่ะอันนี้ผมตีแบบสี่ไม้แล้วผมจะลงแล้วนะ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปโยนทิ้งก่อน เดี๋ยวค่อยขอใหม่นะ ผมจะล้างน้ำยาด้วย พอดีเพิ่งเลิกงานเลยนะปกติผมจะไลฟ์ตั้งแต่สามทุ่ม จนถึงสี่ทุ่มนะครับ แต่วันนี้เลิกงานโอเคไปตีปกตินะครับบ้านหลังนี้ต้องโยนตรงนี้เนาะ หนึ่งสองเล่นง่ายเลยนะ ปึ๊บ หนึ่งสองตรงนี้ โอเค โอ้ช่วงนี้ยุ่งเลยดีจริงๆก็ลงนะ จริงๆเวลาพี่ไลฟ์พี่ก็จะเอาไปลงอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้มันยุ่งจัดเลยนะ เออ โอเค ปึ๊บลงตรงนี้ เนี่ยแต่วันนี้น่าจะได้ลงแหละวันนี้ไม่น่าพลาดนะ เพราะดูแล้วมันตีง่ายอ่ะ ตีง่ายแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับ น่าจะตีไม่พลาดสักไม้เลยไหม โอเคตรงนี้ปึ๊บถมน้ำม่วง เจ๊ปลาตรงนี้ เขย่าตรงนี้แล้วกันตึ๊บ แช่ไว้ก่อน ไม่ใช่มาพลาดไม้นี้นะเนี่ย <laughs> บอกไม่น่าพลาดพลาดไม้นี้เฉยเลยนะ อึ๊บตรงนี้อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะถมน้ำม่วงอีกทีนะครับ โอ้ปัญหามาแล้ว ปัญหาคือเต่านี่แหละ จึ๊บ โอ้ยเต่ายิงนางฟ้าด้วยดิ โอเค อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยบ้านหลังนี้น่าจะง่ายดายนะ โอ้โหพอมาเล่นอัศนีน่าจะตีไม่ยากเท่าไหร่มั้งครับ ใช่ไหม อัศนีมันตียากไหมต้องรอสองวันเลยอะกว่าผมจะได้เล่นเอ่อ กว่าผมจะได้ดันลีกนะ บ้าบอยเชียว ต่อไปจริงๆกะว่าเดือนหน้าจะตั้งใจตีนะเนี่ย ไม่ทันได้ตั้งใจตีก็ตกลีกเลยนะ บ้านแบบนี้ เป็นแบบ อีสปอร์ตตียากไหมน่าจะยากอยู่มั้งครับต้องลองถามคนอื่นนะ ผมวอร์มก่อนนะ ตีจนชินแล้วครับอ่า แปลว่าเริ่มตีง่ายแล้วใช่ไหมครับ ชึบจึบจึบ โอเค ปูลงตรงนี้แล้วกัน อึบ หนึ่งสองโอ้ยไม่ได้เลย ถ้าลงตรงนี้เราก็จะใช้รถโยนไม่ได้อะใช้รถโยนไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราใช้รถโยนมันจะไม่ได้ ตรงนี้สามอัน ไม่ได้ เดี๋ยวเขาทำหมด ทำหมดใหม่ก็เหนื่อยเลยนะ แค่นี้ก็จะร้องแล้วนะ แค่นี้ผมก็จะร้องไห้เลยนะ เดี๋ยวทำบทใหม่เลย ช่วงก่อนหน้านี้ผมแม่งเล่นจริงๆก่อนหน้านี้เล่นงะสบายมากเลยครับลาวาบอลลูนอะ ผมเล่นอย่างชิลเลยพอตำนานมาแค่นั้นแหละชีวิตผมจบเลยนะ เสียงไปก่อนภาพอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมน่าจะแก้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามโอ้โหอ่ะโยนไปแล้ว อืม โอเครีคอร์นี่ออกมาก่อน เอาไปฝั่งไหนดีผมไปฝั่งนี้แล้วกันนะ ตรงนี้ใช้ลงทหาร โกเลมคิงควีนจึ๊บ ระเบิดหนึ่ง นักล่าข้าหัวไปก่อน โอเค เอาผมเอานี้มาทำไมเนี่ยผมเอาขวานมาทำไมเนี่ย ลงมาเลยนะ ถือ เดี๋ยวเราจะใช้เจ๊ปลาฝั่งนี้แล้วกันนะ ยาพิษนะครับ เขย่าหนึ่งสองตรงนี้แล้วกัน เจ๊ปลาตรงนี้นะครับ อ่าผมกด skill คิงตรงนี้นะฟืบ ลงน้ำม่วงให้ปู ตีง่ายจัดเลยไหม อยากให้พี่เล่นมังกรสายฟ้าตัวใหญ่อะครับโอ้ผมไม่โปรเลยนะ ถ้ามังกรสายฟ้าผมไม่โปรเท่าไหร่นะครับปึ๊บ กด skill queen นะครับ อ่าเรียบร้อยละผมน่าจะสามสบายละผมจะลงลาวาละฟืบ บอลลูน บอลลูน เตรียมแช่ลาวาไว้นะ จึ๊บโอเค เรียบร้อย ตีง่ายเนาะ โหมดธรรมดาตีง่ายจัดนะ ผมเล่นโหมดธรรมดานี่ชิลมากนะครับ สายประมาณนี้ตีชิลจัดเลยนะ ด้วยความที่ damage มันโคตรล้นนะครับถ้าสายประมาณนี้นะ แต่พอสมมุติว่าเราไปเล่นโหมดตำนานนะคุณใหม่ที่เขาเล่นเขาใช้เขาใช้น้ำยาใหม่กันนะ โอเคเดี๋ยวผมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยมยิงกัน ยิงจากแถวนี้ ยิงจากป้อมวิสาทนี่ก็จะได้ตรงนี้กับตรงนี้ โอเคหนึ่งสองสาม เจล่องหนมาตรงนี้ อาจจะไม่ได้ป้อมพุผมมาล่องหนลงตรงนี้กันกัน อย่างแรกเราต้องลงเจล่องหนกันนะครับ เวลาเราไม่ได้เล่นสูตรไหนนานนะมันจะจำขั้นตอนการลงไม่ได้นะผมอะ ต้องตีประมาณสักสองสามไม้ถึงจะงมได้นะครับ โอเคผมใช้เจล่องหนวิธีการลงเจล่องหนนะครับสำหรับใครที่เล่นจิ้งจอกล่องหนเนาะให้ลงน้ำยาตอนที่เอ่อวินาทีหลักหน่วยเป็น เจ็ดจะหกนะครับเนี่ยเป็นเจ็ดจะหกแบบนี้ครับมันจะพอดีเลยเห็นป่ะ อ่ะผมเตรียมแล้ว ฟ้าบ แล้วฝั่งนี้ผมก็จะ หนึ่งสอง อ่ะลองเอาควีนลงตรงนี้นะครับ จึ๊บควีน ยิง โอ้โหว้าวหมดเลย ว้าวหมดอีสปอร์ต อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  อ่า เจ๊ลงปลาตรงนี้แล้วกันอืม มังกรลงตรงนี้นะครับ จึ๊บจึ๊บ โอเค ว้าวหมดเฉยนะ ผมกดแรงเจอบ้านรัดหวานเจี๊ยบเหรอ บ้านรัดน่าจะตีสบายอยู่มั้งครับ อืม กดอมตะนะฟึบ หนึ่งสองน้ำม่วง ผมจะไม่ใช้ทหารส่วนเกินที่มันเกินมานะ น้ำยา แช่แข็งจะเอามาแช่ตรงไหนดี อ่ะโอ้โห หันแบบพอดีเป๊ะเลย จะกดอันนี้หันพอดีเลยนะ หนึ่งสองสามสี่อ่ะ เยติยังเหลือบึ้มบั้มเลยอะ โอเค เป็นไงล่ะ กลายเป็นเยติวอล์กไปเฉยเลย ลากไม้นะพี่ ลากไม้ผมเล่นไม่โปรนะผมบอกก่อนนะผมเล่นไม่โปรสักสายอะ ตอนนี้นะครับ มังกรไฟเดินไม่เดินนำเลยเว้ย โอเค อันนี้มันตีง่ายนะ เอาไปเล่นจริงๆผมว่าไม่ไหวนะครับ ด้วยความที่มังกรไฟมัน มันยังไงดีอะกว่ามันจะยิงกว่ามันจะทำ damage อะมันทำไม่ไหวนะ โอ้โห แล้วก็ไม่สามด้วย เอาจริงดิ อ่ะ ขอใช้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะโอ้โห หนึ่งอืม โอเคสามแล้ว <laughs> ใช้ตัวโกง ใช้ตัวช่วยนะสามแล้ว ใช้ตัวช่วยยังไงแค่สามนะ ได้ครับ เดี๋ยวลองดูร่างไม้กันเนาะ ผมอันนี้ลองเล่นเป็น double walk กันนะครับ double walk เมื่อก่อนสนุกมากเลยนะ แต่หลังๆเล่นไม่ค่อยได้นะครับ double walk เล่นไม่ได้เลย เพราะว่าโผล่มาคือตายทันทีเลยนะ double walk ตอนนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเค ผมลงตรงนี้แล้วกัน เจ๊อ่า เตรียมล่องหนนะครับ ล่องหนปึ๊บ เอาปู่ลง ล่องหนปึ๊บ โอเค ล่องหนจึ๊บล่องหนปึ๊บ น่าจะได้เกาะนี้นะล่องหนปึ๊บ ตรงนี้อีกหนึ่งปึ๊บ ตรงนี้ปึ๊บ มันไม่ได้บ้านนี่ดีเห็นไหมด้วยความที่บ้านมันไม่ใช่อันนั้นนะ ได้ไหมป้อมใหม่ สวยไปแล้ว อ่าโอเค ผมรู้แล้วผมเล่นไงอะเมื่อกี้ผมพลาดเอง อันนี้เราก็จะลงฝั่งนี้ ผมจะลงฝั่งนี้ อ่ะ เก็บตรงนี้ <coughs> ควีนเราลงตรงนี้ อ่า ลงล่างไม้ก่อนจึ๊บ โอเค ปู อันนี้ผมมีสองตัว ถ้าผมจำไม่ผิดจึ๊บ อืม คิง โอ้ย ใช้อันนี้อีกแล้ว ใช้พลาดอีกแล้ว กดผิดไปอีกแล้ว กด skill โถมน้ำม่วง กดผิดอีกแล้ว เอ้ย ใช้เป็นลงทหารเฉยเลยนะ โอเค กด skill เจนะครับ เดี๋ยวเราจะแช่ ตรงนี้ไปก่อนหนึ่งที โอ้โห สุดยอดแช่ แช่โหดด้วย อะไรครับเนี่ยอ่ะแช่ตรงนี้ อือโอเค แล้วก็เอาอันนี้ลงตรงนี้ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ ร่างไม้ผมหายหมดแล้ว แต่น่าจะได้แล้วนะ ตอนนี้ผมเหลือวิสาดเหลือธนู ใช่ป่ะ เหลือคิงยังไม่ได้กด skill เหลือ แต่อันนี้ผมผสมสูตรมั่ว สูตรมันมั่วไปหน่อยนะ จริงๆมันต้องไม่ใช่สูตรนี้นะ สูตรนี้มันมั่วไปนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติใช้คิงกับไอ้งูข้างนอกนะ ต้องใช้เครื่องยิงทหารเข้าไปด้านในนะครับ ถึงจะโหดนะ แต่ผมว่าดันลืมเปลี่ยนเป็นไอ้อะไรนะ เป็นลงทหารเฉยเลย มันเลยมั่วตัวนะ อ่ะเรียบร้อย ก็คงประมาณนี้มั้ง ถ้าไปตีตำนานผมก็แหกอยู่ดีนะ เพราะผมไม่โหดสำหรับผมตอนนี้นะ แล้วตกไปอัศนีเมื่อไหร่จะขึ้นเนี่ย อ่ะโอเค บ้านหลังนี้ ผมต้องโยนตัดตรงนี้ อ่ะ ปูลงนะครับตึ๊บตามด้วยนางฟ้า โอเคโอ้จริงๆพอโยนได้แล้วนะเดี๋ยวแต่ผมตัดเอาชัวร์ดีกว่า จริงๆมันโยนได้แล้วล่ะผมตัดมอนต้าก่อน ตัดมอนต้าก็โอ้ดีนะเห็นตรงนี้อ่ะ อืม หนึ่งสอง โอ้จริงๆโยนได้แล้วนะแต่ผมยังไม่โยนดีกว่าผมถมน้ำม่วงไปนะครับ ปั๊บ โอเค เนี่ยจริงๆผมโยนได้ละ โยนแบบ ใช้น้ำยาล่องหนขวดเดียวแล้วโยน หนึ่งสองเก็บตรงนี้ โอเค แล้วผมก็ลง คิงควีนฝั่งนี้เอาระเบิดลงไปก่อนหนึ่งตัวหนึ่งสองนี้ ผมอยากเก็บเต่าอ่ะ แต่น่าจะเก็บไม่ได้แน่เลย ฟึบ ลงตรงนี้ โกเลมคิงควีน จึ๊บลงทหาร อ่ะ หมีสาม ส่วนฝั่งนี้เขย่า เจ๊ปา โอเค ฟืบ อันนี้ลงน้ำยาใหม่นะครับ จริงๆยังไม่น่าลงเนาะน้ำยาใหม่ ปู่จริงๆปู่ตายไปแล้วนะช็อตเนี้ย ถ้าเป็นตำนานปู่ผมตายไปแล้วนะ โอเคเรียบร้อย สามง่ายๆเลย อันนี้สามง่ายๆเลยนะครับ ลาวาบอลลูนลงทางไหนดี ลงกด skill queen นะครับ จึ๊บ ผมผมลงลาวาบอลลูนตรงนี้แล้วกัน หนึ่งสองสาม อืมอืม หนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ อ่ะ เรียบร้อยก็ประมาณนี้นะครับสายที่ผมเล่นนะ เหลือน้ำยาสองขวดสามขวดนะครับ โอเคเรียบร้อยสายที่ผมเล่นก็คงประมาณนี้นะครับก็ยังไม่เจออีก ผมไม่โหดครับผมแหกแหกกระจุยกระจายเลยตอนนี้ โอเค บ้านหลังนี้ อ่าส่องส่องคนในแคนตีเดี๋ยวพี่น่าจะต้องส่องพรุ่งนี้อ่ะเมล วันนี้พี่ น่าจะต้องลงละ เออโอเคแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมก็ไม่ได้เปลี่ยนมานะ ปึ๊บ จริงๆสัตว์เลี้ยงต้องเปลี่ยนเป็นนกฮูกมานะครับถึงจะโอเคนะ พอมุดดินมามันจะตายอยู่ดีนะครับ ใช่มันต้องเปลี่ยนเป็นโยนทหารนะแต่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนอีกทีนึง ถ้าไม่งั้นนะแหกเนี่ยอาเปลี่ยนก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อย่าเพิ่งตายเจ๊ เจ๊อย่าเพิ่งเจ๊ อืม โอเค อืม ไปเตรียม recall นะ ไป อึ๊บ อ่ะผมลงฝั่งนี้แล้วกัน queen ยิงจากตรงนี้ จึ๊บ king ไป อึ๊บ โอ้ครั้งนี้ผมน่าจะเปละ ลงโยนทหาร ผมใช้ golem น้ำแข็งสองตัวเนาะ เพราะผมเอามาสองตัว โอเค กด skill นะครับถมน้ำม่วง เออ ลงยาพิษตรงนี้แล้วกัน แช่ตรงนี้ไว้นะ กด skill เจ๊นะครับ ก็คงประมาณนี้มั้ง ถ้าเป๊ะก็น่าจะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมลงหนึ่งสอง โอ้โห ป้อมเขาอ่อนด้วยแหละ บ้านหลังนี้ป้อมเขาอ่อนด้วยนะ ป้อมอ่อนแบบอ่อนๆเลยแหละ สมบูรณ์แบบ ป้อมเขาไม่ดีด้วยนะ ผมเลยตีง่ายนะครับ โอเค ถ้าผมตีก็คงประมาณนี้ แต่จริงๆ อันนี้อุปกรณ์มันไม่ไม่ใช่อยู่นะ จริงๆ อุปกรณ์ไอสัตว์เลี้ยงของปู่ต้องเป็น นกฮูกนะครับ มันจะช่วยทำ damage เอ๊ะ ใช่ มันจะพอช่วยทำ damage ได้อยู่นะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด กดติดตามเนาะ กดอะไรให้ผมด้วยนะ ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมลงแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันวันพรุ่งนี้เนาะ หรือไม่แน่อาจจะเป็นวันลืนเลยนะ วันที่ผมสามารถตี ลีกได้แล้วนะ เดี๋ยวผมอาจจะมาไลฟ์นะครับผม เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะ ถ้าพรุ่งนี้ผม ผมมาเล่นอ่ะ เดี๋ยวผมลองถามคนใน clan ก่อน ว่าเขาจะไลฟ์กันหรือเปล่านะครับ ผมอาจจะไลฟ์ให้คนใน clan ก็ได้นะครับ เพราะผมตีน่าจะเป็นตีแบบง่ายๆอ่ะ ประมาณนี้เนาะ งั้นขอบคุณมากมากนะครับ เจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้หรือวันลืนนะครับผม สวัสดีครับ